ต้องไปนะเต็มมันรับไม่ไหวแล้ว รอวันสวดมนต์ข้ามปีกันละกัน
นีนหน่อยค่ะ
สวดมนต์ข้ามปีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาสิ้นสิ้นปีนี้นะสี่ทุ่มอาจารย์จะจัด สวดมนต์สวดมนต์ตามหลักคำสอนพระเจ้าเรียกว่าสัจชายะหรือการสาธยายธรรม เราจะสาธยายไปทีละท่อนสาธยายจบท่อนหนึ่งอาจารย์จะอธิบายสาธยายจบพระสูตรหนึ่งอาจารย์จะอธิบายเพื่อให้เราเข้าใจหลักคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่น้องนีนดีใจจังเลย แสงนะคะ มหาแสงนะน้องนินนะ
ให้เราเนี่ยน้อมใจไปซาบซึ้งต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ก็จะจัดงานวันที่สามสิบเอ็ดใครว่างก็ไปได้รับแค่
ซื้อขายให้เขาหน่อย
สามพัน คนมีหนังสือแจกฟรีมีของแจกฟรีมากมายมหาศาลนี่เอาของมาล่อนะเผื่อมันไม่ไป
ของมันรอ
เออเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะเปิดลงทะเบียนเย็นนี้หลังจากถวายทุกอย่างเจ็ดจบจบเสร็จเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็
อาจารย์รู้ใจนะคะอาจารย์รู้ใจ ลงทะเบียนไม่ทันสักทีนะคะ เพื่อนก็ลงทะเบียนไม่ทันสักทีนะคะ
เริ่มต้นได้ ทีนี้
คนไปเยอะ
อาจารย์เดินทางสอนธรรมะพระเจ้าเนี่ยมาตลอดระยะเวลาสองปีเต็มในสองปีแรกเนี่ยอาจารย์สอนธรรมะผ่านทาง TikTok ไลฟ์สด
ขอบคุณเจ็ดสิบเก้าขอบขอบคุณแปดสิบดวงตานะคะ
ก็สอนมาระยะเวลาสองปี แต่เพราะว่าคลิปคลิปหนึ่งคือเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน มันทำให้อาจารย์เนี่ยโด่งดังในโลกโซเชียลอย่างมากจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้อาจารย์เนี่ยได้ออกรายการทีวีเต็มไปหมดในระยะเวลาสองเดือนสองเดือนเต็มเนี่ยอาจารย์ก็มีชื่อเสียงขึ้นมา
เออ คลิปเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน
พอเวลาอาจารย์เห็นว่าตัวเองมีชื่อเสียงอาจารย์ก็ใช้ประโยชน์จากชื่อเสียงเนี่ยในการแสวงหาผลประโยชน์
เก้าสิบเอ็ดดวงตาขอบคุณนะคะ
เพื่อหมู่คณะสงฆ์เพื่อสังคม
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้หน่อยนะคะทุกคน
ไม่ใช่เพื่อตนเองนะเพื่อคนอื่นให้ทำให้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาลกับวัดวาอารามศาสนาและเพื่อสังคมต่อไป
ชนแขนกันนะคะก็จะสั่นหน่อยเนาะเลขนี่ตัวใหญ่
ดังนั้นพวกเรา ก็คอยสนับสนุนส่งเสริมอาจารย์เท่าที่สามารถสนับสนุนส่งเสริมได้ตามหลักพระธรรมคำสั่งสอนแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยคอยสนับสนุนส่งเสริมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคอยช่วยเหลือพระศาสนาและคอยช่วยเหลือสังคมต่อไป
หูสีกลาง ดีนะพี่เอาไม้มา คนเดินทางสวัสดีค่ะพี่ปุ๊พี่ปุ๊สวัสดีค่ะสวัสดี
ก็ให้เราสนับสนุนพระที่ดีพระที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมพยายาม มีสติสัมปชัญญะจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง
ตัวเองตัวเองดึงไอ้ซูมมาเลยซูมซูมภาพเข้ามามันจะได้ชัด
อย่าเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นและอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต
ใช่ หน้าจอ
ในเวลาในที่ใดก็ตามที่อาจารย์พยายามไปเนี่ย
นี่ก็สิบเอ็ดดวงตานะคะพี่ดีสวัสดีค่ะพี่ดี
อาจารย์ด่าที่ไหนอาจารย์จะได้ไปที่นั่น ทุกวันนี้นะเวลาด่านะได้ไปทุกที่อ่ะ
ด่าไปด่าที่บ้านหน่อยได้ไหมอยากให้อาจารย์ไปนะ
ด่าโรงพยาบาลก็ได้ไปโรงพยาบาลมาแล้ว
เออ
โรงพยาบาลยันฮีก็ไปชมเขาไง
อยากให้อาจารย์ไปหาไปด่าด่าที่บ้านด่าที่บ้านได้ไหม
โรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลรัฐบาลด่าเขาไว้ก็ได้ไปไปโรงพยาบาลตำรวจมาเรียบร้อยแล้ว
เออ
เคยด่ารัฐสภา อีกไม่นานกำลังจะได้ไปรัฐสภาแล้วมีจดหมายส่งมาแล้วเมื่อวานอ่า
ไปมาแล้ว ปรบมือสิครับรออะไร
มีคนพยายามถามอาจารย์ไงว่าคำสาปแช่งมีจริงไหมอาจารย์ก็เลยตอบไงว่าถ้าคำสาปแช่งมีจริงรัฐสภาล่มลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปนานแล้ว
จะบ้าจะบ้า
เออเพราะพวกเราสาปแช่งกันอยู่เป็นประจำใช่ไหมทั้งประเทศลุมสาปแช่งกันเป็นประจำ
ไม่ได้อ่านเด้อใครจะแย่ใครจะปิ้งก็ปิ้งได้นะเพราะว่าพี่พี่ไม่ได้อ่านเม้นนะคะมันสูงอ่านไม่อ่านไม่เห็นนะ
นี่จะได้เข้าไปแล้วแล้วกูก็ล่มไปพร้อมกับแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> ล่มพร้อมกับรัฐสภา
สูงมาก
ก็ดีก็เป็นโอกาสในการที่เราเนี่ยกำลังรันเข้าไปในทุกวงการเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีการเข้าไปในกรมราชทัณฑ์เริ่มมีการเข้าไปใน
เริ่มเขา
สถานพินิจเริ่มมีการเข้าไปวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้ไปบรรยายที่มูลนิธิเด็กพิการ
เก้าสิบดวงตาสวัสดีนะคะขอบคุณมากมายเด้อ
อาจารย์เพิ่งเคยเห็นเด็กพิการรวมตัวกันเยอะขนาดนี้ก็วันนี้วันแรก รู้สึกว่าผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวจะมาด้วย
ดันสิดันถึงร้อยไหมอ๋อ
ผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวก็มานั่งฟังด้วยแล้วก็ ผู้ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพก็มาด้วย แล้วก็คนพิการเนี่ยเด็กๆเล็กๆคนที่มาฟังธรรมอาจารย์บรรยายธรรมวันนี้ก็จะเป็นพ่อแม่
ไม่มีใครปิ้งแม่ปูเลยจากเก้าที่บรรจงนะคะ
ที่เขามีลูกเนี่ยเป็นคนพิการ
ชายน้อยโกหกอะไร
และเขาก็
จริง
มีตัวพ่อแม่เขาเองก็เป็นพิการก็มี
เก้าที่บรรจงสวัสดีจากพี่ดีนะคะ
วันนี้มีโอกาสดีมากในการไปบรรยายทำให้กับคนพิการได้ฟังเพราะเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยยอมรับสภาพจากการที่เขามีลูกพิการไม่ได้
มันมัว ดันดันค่ะดันถึงถึงร้อยไหมเอาถึงร้อยไหม
เขายอมรับในเรื่องนี้ไม่ได้เขารู้สึกว่า มันทำเวรทำกรรมอะไรมาทำไมต้องเจอลูกพิการ บางคนเนี่ยมีลูกพิการก็ยอมรับตามความเป็นจริงได้และดูแลลูกตัวเองเนี่ยอย่างดีแต่บางคนเนี่ยยอมรับไม่ได้ ก็ดูแลลูกแบบถูลู่ถูกังไปไม่ได้มีเจตจำนงหรือเจตนาในการดูแลแม่ตัวเองอย่างในการดูแลลูกตัวเองอย่างดีพอ
อาจารย์เบียร์หล่อครับ
เพราะว่าไม่ต้องการลูกพิการ
ขอบคุณครับอาจารย์บีก็หล่อนะ
ดังนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยเวลาการใช้ชีวิตของเราสิ่งสำคัญที่สุดคือการยอมรับตามความเป็นจริงในการใช้ชีวิต
อาจารย์บีหล่อหน้าใสเลยเด้ออุ้ยร้อยสี่ดวงตาขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะไปเต้นฉลองที่บ้านนะคะ
เราทุกคนต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ในการใช้ชีวิตของเราทุกคน
ขยับออกนะคะขยับเข้านะ
ไปที่ไหนก็ตามอาจารย์พูดสิบอย่างเสมอ คือกุศลกรรมบทสิบ สำคัญมากในการใช้ชีวิตของเรา
ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีแสงต้องหาแสงนะ
สามอย่างทางกาย สี่อย่างทางวาจา
โอ้ยโดนชนโดนชน
และอีกสามอย่างทางใจ
ชนนะคะโดนชนนะ
สามสี่สามจำให้ได้นะอ่า
อ่าสามสี่สาม
ผมว่าหลายคนน่าจะจำได้เพราะว่าที่แล้วออกไปแล้วนะ
จำให้ได้นะ สามสี่สาม
จริงๆนะไอ้พวกเนี้ยมาเนี่ย